สามครั้งก็โอเคนะถ้าลูกเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องฉีดถึงเจ็ดวันอะไรก็อาจจะสิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะประมาณนั้นนะเดือนนังนประมาณสักสามครั้งถ้าว่าใกล้ๆเก็บเราก็อาจจะมาสักเจ็ดวันหรือแปดวันอย่างเงี้ยมันก็สมควรที่จะฉีดฉีดอวขึ้นเพราะว่าหนึ่งต้นไม้เมื่อลูกโตมันก็ต้องการสารอาหารเยอะก็ต้องดูแลเรื่องผิวเรื่องอะไรเนี่ยมันให้สมบูรณ์นะ่ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้อะไรได้เนี่ยมันต้องดีทุกอย่างก็คือสรุปว่าตอนเล็กๆเดือนหนึ่งฉีดสามครั้งคือสิบวันต่อครั้งพอลูกเริ่มโตขึ้นคือเจ็ดวันครั้งตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเราตัดแต่งกิ่งจนถึงตอนเก็บเนี่ยประมาณกี่ครั้งได้พี่คนที่ผมก็ฉีดมาก็คือเรารู้เมื่อตอนลูกประมาณ ่อนสี่เดือนเนี่ยเราก็เริ่มฉีดแต่สี่เดือนนะนะคือปกติลําไยเนี่ยกี่เดือนถึงจะออกลูกจนเราตัดได้อ๋อเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนะวันละวันล่าสามเจ็ดเดือนอ๋อจากวันล่าสามครั้งต่อไปเราใช้อย่างนี้ใช้สมแดงตลอดแน่นอนนะครับฉีดมาเรื่อยๆก็เราก็อาจจะมีบางตัวที่ผสมขึ้นมาบ้างอันนว่าแล้วส่วนผสมที่ที่ใส่ที่ที่เอามาฉีด ส่วนผสมพี่ผสมยังไงก็มีมีฮามินออมินตัวนี้นะค่ะอ่อสเตเพงก็เทใส่กระติกไว้แล้วก็แช่น้ำไม่ว่ามานักสองชั่วโมงค่ะแล้วก็ไอีตัวที่อ่านั่นก็เหมือนกันเราแค่รับพักแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่า่อนจะเทใส่ถังนะค่ะแล้วก็มีตัวฟิกฟิกอ่าแล้วก็ฟิกฝาสีขาวเนาะค่ะสามตัวอย่างละอ่าอันนี้ส่วนผสมหนึ่งชอง tko หนึ่งซองฟิกเวครึ่งขวดต่อต้งพันลิตระทั้งน้ำันลิตรมันก็ยัง